ทำอะไรอ่ะ อืม
อบผมเหรอ
ทำอะไร อันสงสัยจะเป็นที่หนีบผมนะ
อ้ายดูสิผมฉันไป
เฮ้ยหัวล้านไปเลยอ่ะ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการประกวดนางงามตุ๊กตานะครับ นี่เป็นตุ๊กตาผู้หญิงที่แม่บีเขาซื้อมานะครับ แม่บีเขาจะให้หกตัวนี้มาประกวดนางงามครับโอ้โหผมสีดำใส่แว่นครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อชื่ออะไรอะ
คนที่สองครับคนที่สองโอ้โหคนที่สองนี้ผมออกสีบอลบอลนะครับ สีบอลบอลนี่น่ารักเลยนะครับ แล้วแล้วคนนี้มาทำอะไรครับคนนี้ครับ
อันนี้เป็นคุณหมอ
อ๋อคุณหมอ
เราเราพานี่ผู้เข้าประกวดของเรานี่ เตรียมตัวไปตรวจฟันก่อน
อ๋อตรวจสุขภาพในช่องปากใช่ไหมเพราะนางงามต้องยิ้มใช่ไหม
ใช่ ใช่ ยิ้มสวยต้องยิ้มสวย
อ๋อไปตรวจว่ามีฟันผุหรือเปล่าใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปหาหมอ่ฟัน
นี คนที่สามคนที่สี่อุ้ยคนนี้น่ารัก คนที่ห้าคนที่หกคนแรกเข้าไปหาหมอฟันได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณหมอฟันทันตแพทย์บีมจะทำการตรวจฟันให้นะครับ
คุณหมอคะดูฟันให้ฉันหน่อยค่ะ
อืม
เดี๋ยวฉันจะต้องไปเข้าประกวด เช็คสภาพฟันหน่อย
ทำอะไรอะนะ
น้ำมันเช็คหน้า
อะไรจะทำโตเกียวไง เช็คฟันดีๆสิครับหมอ เดี๋ยวเขาต้องไปไปไปประกวดนางงาม
อืม นี่
เป็นไงสุขภาพฟันคนนี้เป็นไงครับหมอ
ดี
ดีเหรอครับอืม
นะ
แล้ว
ไหนดูดีที่เลยอืม
เคลือบฟลูออไรด์ให้เขาหน่อยครับ หมอฟันได้ขาวๆอ่าคือ
อ่าได้ เปลี่ยนก่อน
อ่าแปรงแปรงแปรงอ่านอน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 ครับ
เดี๋ยวต้องนอนต้องนอนต้องนอน
อ่า
ตัวที่
วันนี้ไม่ใช้ฟันแล้วนะมันหน้าผาก
เสร็จแล
เสร็จ้แล้ว
ว คนนี้โอ้โหสวยแล้วดูฟันฉันสิเออ
อ๋อเสร็จแล้วโอ้โหอ่ะไปได้ไปได้ไปนั่งรอไปนั่งรอไปนั่งรอ ไปนั่งรอ ไปนั่งรออยู่ตรงนี้ อ่าอ่ะคนต่อไปครับ
คนต่อไปมาแล้วครับ
คนนี้นี่ขาดวิตามินหรือเปล่าทำไมผมสีบอลบอล
ฉันไปทำสีผมมา
อืมอ๋อหมอต้องแปรงฟันทุกคนเลยใช่ไหมครับหมอ ต้องแปรงฟันทุกคนเลยเหรอหมอ
อือฮึ
อันนี้ฉีดอะไรครับเขายาชื่อว่าอะไร วิตามินเหรอ
อ่าฮะ
อ๋อ โอ้โห ฉีดเข้าไปในปากครับอืมเคลือบฟลูออไรด์ด้วยครับ คนนี้ต้องเคลือบฟลูออไรด์ด้วยครับ ฟันจะได้ขาวๆนะครับ
อืม
นะแง
เดี๋ยวก็
เสร็จยังครับ เสร็จครับ อันนี้ยาแก้อะไรหมอ ต้องบอกก่อน กินแก้อะไรครับ
นี่จะมีทีไง
อ๋อ วิตามินซี โอเค โอเค
อืม
กินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ
อืมอืมอืมโอ้โห
อ๋อ อ่า โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล
เย้้ฉันสวยแล้ว
ว ไปได้ไปได้ไปได้
มาแล้วค่ะ
อ่า หมอครับวันนี้ทำงานเหนื่อยหน่อยนะครับ มีหกคนเลยครับ มารอตรวจ
ไหน อันนี้ไหนอืม
คนนี้เคลือบฟลูออไรด์เหมือนกันนะครับ หมออ่าตรวจฟันตรวจฟันโอ้โหเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าการฉีดยาต้องฉีดยาเข้าทางปาก ยังไงต่อไปครับหมอทำอะไรต่อไปครับ
อืม
โหสว่านสว่านเจาะปากเลยใช่ไหมครับ สว่านหรือขวดนมครับหมอเอาคนนี้แปรงฟันด้วย แต่คนที่แล้วผมเห็นหมอไม่ได้แปรงฟันเลยนะครับ หมอไม่ได้แปรงฟันให้คนที่แล้วอ่ะอืมโหแจก
เอายากินไปทั้งกล่อง
แจกยาอีกแล้วครับอ๋อเสร็จแล้ว
ไง
ทำอะไรอ่ะ อืม
อบผมเหรอ
ทำอะไร อันสงสัยจะเป็นที่หนีบผมนะ
อ้ายดูสิผมฉันไป
เฮ้ยหัวล้านไปเลยอ่ะ หัวล้านไปเลย
คุณหมอทำอะไรเนี่ย
ที่หนีบผมหรือเปล่าอันนี้ที่หนีบผมปะเนี่ย
เสร็จยังคุณหมอ
อ่ะรีบรีบไปนะครับ เอาคนที่สี่เข้ามาเลยครับ ไม่งั้นจะเละไปกว่านี้นะครับ อืม มาครับคนที่สี่ครับ คนที่สี่
คนนี้น่ารัก
อ่า คุณหมอเช็คสุขภาพให้คนนี้ด้วยครับ หมอ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ทำอะไร
คุณหมอตรวจอย่างเดียวอะคุณหมอไม่พูดเลยหัวเราะ
อุ้ย หมอนี่ต้องไปเช็คประสาทบ้างนะครับ อะไรหมออะไรหัวเราะอย่างเดียว
อะไร
ผมนี่ผมนี่ผมโอ้โห อบไอ้น้ำอบไอ้น้ำเสร็จแล้ว
มาแล้วค่ะ คนนี้น่ารักไหมคะ
ทำอะไรครับหมอทาลิปเหรอ
พันผุ
ฟันผุเหรอครับ อุดเลยครับ อุดฟันเลยครับ เดี๋ยวไม่สวยครับ อุดฟันเลย จีจีจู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 
อย่า
อ่า เสร็จไปได้ อ่า คนสุดท้าย คนสุดท้ายแล้วครับหมออย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ คนสุดท้ายแล้วครับหมอ โอ้คนนี้มาถึงจะหนีบผมก็เลยอะครับโอ้โหหมอไม่ดูฟันเลยเหรอหนีบผมก็เลย
เสร็จแล้ว
ใช่แล้วไม่เร็วจัง เอาละครับ ตอนนี้นางงามทั้ง 6 คนก็พร้อมแล้วนะครับ เราจะให้คณะกรรมการนะครับ เป็นคนตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งนะครับ คณะกรรมการครับ กรรมการบีมครับ เชิญตัดสินได้ครับ จะให้ใครเป็นผู้ชนะนะครับ
คนไหนสวยที่สุด
อ่าคนไหนสวยครับ
อย่างนี้
ให้คนนี้เหรอครับ
เย้ ฉันชนะ
หนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห มงกุฎอะไรเนี่ย
รางวัลอันดับหนึ่งควบกับฟันสวยครับ เป็นมงกุฎรูปฟันครับ โอ้โห การประกวดของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับณบัดนี้นะครับ